จริงๆ แล้วต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงปลายกรกฎาถึง ช่วงต้นสิงหาที่สถานการณ์ชายแดนเนี่ยมันเริ่มคุกรุ่นนะครับจนกระทั่ง นายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกสั่งการว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเนี่ยถ้าเราไปดูทางตัวเลขเศรษฐกิจนะครับในครึ่งปีแรกเนี่ยเติบโตทั้งไตรมาส 1ไตรมาส 2เติบโตถึง 3% มากกว่าคาดการณ์นะครับ
อืม เอากลายเป็นเติบโตเหรอคะ
ถูกต้องครับเติบโตมากกว่าประมาณ
เออทำไมอ่ะ อ๋อค่ะ
3% คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 2.3% นะครับ
อืม
พอเข้าไตรมาส 3เนี่ยตั้งแต่ กรกฎาคมที่เกิดเหตุนะครับทำให้ FDI หรือ Foreign Direct Investment เนี่ยเริ่มหยุดชะงักการมาลงทุนืต่างๆการขอ
อ ม
BOI ซึ่งขอไปแล้วนะครับมีแผนลงทุนในไตรมาส 3เนี่ยก็มีหลาย บริษัทที่อาจจะชะลอตัวลงไปนะครับ
ค่ะ
รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆทำให้พอมันมีเหตุการณ์ความไม่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของรัฐบาลก็ดีหรือชายแดนก็ดีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยก็เกิดความไม่มั่นใจว่าจะมีสถานการณ์รุนแรงหรือเปล่าเพราะบางเหตุการณ์บางวันเนี่ยมีการประท้วงหรือการชุมนุม
อือหือ ค่ะ
ที่อนุสาวรีย์นะครับทำให้ตอนนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ค่อนข้างอ่อนแอมาตั้งแต่
อือหือ
เดือนก่อนหน้าและตั้งแต่กรกฎาคมแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจหรือนักหลายสำนักนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์ก็ดีหรือว่าทั้ง สำนักต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นบูมเบิร์กนะครับที่วิจัยเนี่ยเขาบอกว่ามีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจในไตรมาสหลังนะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยไตรมาส 3ในไตรมาส 4เนี่ยอาจจะ drop ลงนะครับจากเดิมเนี่ย 3% ก็อาจจะ drop ลงมาอยู่ใน range ประมาณ 1.8 ถึง 2.3%
จากที่มันจะ3กว่านะ
ที่ล้อมาในไตรมาส 2ที่ไตรมาส 1 ไตรมาส
อืม
2ที่เฉลี่ยแล้วประมาณ 3% ครับ
อืมค่ะอาจารย์อนุสรณ์มองอย่างนั้นไหมคะว่าเฮ้มันเริ่มชะงักหรือมันเขาเรียกว่า disrupt มาตั้งแต่ตอนช่วงที่หยุดปฏิบัติหน้าที่มาจนถึงศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นจากตำแหน่งก็กลายเป็นว่าต้องสรรหานายกใหม่
ครับ
เศรษฐกิจภาพรวมนะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือครึ่งปีหลังนะฮะเพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูงมากนะ
อืม ค่ะ
ส่วนครึ่งปีแรกเนี่ยการที่เศรษฐกิจขยายตัวดีเนี่ยมันเป็นผลส่วนหนึ่งมาจากการเร่งส่งออก
อืม
ก่อนที่ ภาษีทรัมป์เนี่ยมันจะมีการขึ้นภาษีถูกไหมก็มีการเร่งนำเข้าโดยผู้นำเข้าของสหรัฐมันก็เลยทำให้ตัวเลขการขยายตัวของการส่งออกเนี่ยสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งสูงกว่าที่คาดการเยอะมากนะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันลุมเล้าช่วงครึ่งปีหลัง
อืม
เพราะว่าภาษีของทรัมป์เนี่ยมันจะเริ่มส่งผลตั้งแต่เดือนสิงหาคม
อืม
ซึ่งอันนี้มันจะมีโอกาสสูงมากที่อัตราการขยายตัวของการส่งออกเนี่ยอาจจะเติบโตต่ำมากหรืออาจจะถึงติดลบได้
ค่ะ
เมื่อประกอบเข้ากับความเสี่ยงทางการเมืองความไม่แน่นอนของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการชะลอตัวของการลงทุนและการบริโภค
อืม
จริงๆการลงทุนเนี่ยช่วงไตรมาสที่2เนี่ยมันขยายตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยก็ขยายตัวเป็นบวกแล้วก็เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสแรก ในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยก็มีการเร่งรัดการใช้จ่าย
ค่ะ
นะฮะก็ทำให้ ตรงนี้มันก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆก็เริ่มทยอยออกมา
อืม อืม
แต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลเฉพาะการอยู่4 เดือน
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเกิดความวุ่นวายไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วอย่างที่คาดเนี่ยก็จะมีผลกระทบทั้งหมด นะฮะ
อาจารย์อนุสรณ์กำลังจะมองว่าการเปลี่ยนรัฐบาลหรือแม้กระทั่งความเสถียรภาพทางการเมืองมันย่อมส่งผลทางนั้นเลย
ครับ ใช่ครับ
อืมอืมอืมน่าสนใจน่าสนใจ
แต่ว่าด้วยความที่โครงสร้างของภาคเอกชนเนี่ยมีความเข้มแข็งระดับหนึ่ง
อย่าง อือหือ
แล้วก็โดยปัจจัยพื้นฐานและสถาบันทางเศรษฐกิจและการลงทุนของไทยเนี่ย เราก็เจอปัญหาแบบนี้มาเป็นระยะระยะอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็ พยายามที่จะปรับตัว
อื
ฉะนั้นผลกระทบเนี่ยมันก็อาจจะไม่แรงมาก
ม ค่ะ
ถ้าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยยังอยู่ภายใต้วิถีทางประชาธิปไตย
อ่า
คือใช้กลไกรัฐสภาแล้วก็ไม่มีการใช้อำนาจนอกระบบแต่ถ้ามันออกนอกระบบเนี่ยอันนี้น่าจะมีผลกระทบค่อนข้างแรง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ